อรรถกรมากรครับปัจจุบันอายุ สามสิบ ปีครับผมประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวครับตอนแรกเริ่มเริ่มด้วยเมื่อ สอง ปีก่อนนะครับผมมันเริ่มร่วงแต่มันหนักๆคือหนักปีนี้ร่วงมากจนแบบเริ่มรู้สึกว่าหัวและเริ่มล้านลง ครับผมตอนนั้นใช่มันมันจะรู้สึกไม่มั่นใจอะครับเพราะแบบผมมันบางเวลาหวีผมอะไรพวกนี้มันจะรู้สึกว่าแบบผมร่วงเยอะหน้าอะไรประมาณนี้ครับก็ตอนแรกก็คือเพื่อนแนะนำมาคือเพื่อนก็คือมีปัญหาเดียวกันผมร่วงเหมือนกันนะครับแล้วเพื่อนก็ไปหาดูรีวิวดูอะไรต่างๆมาแล้วก็เลยเหมือนเจอคลินิกนี้แล้วก็คือมาปรึกษาคุณหมอกัน คือผมตัดสินใจผมลองโทรไปหาหลายๆคลินิกแล้วเนี่ยคือผมอ่านรีวิวมาว่าเขามีเทคนิคที่เรียกว่า Triple N เนี่ยครับผมก็เลยเออสนใจเทคนิคนี้ก็เลยมาที่นี่ครับผม ผมปลูกด้วยเทคนิค NNN นะครับก็คือเทคนิค NNN เนี่ยคือจะปลูกเนี่ยหนาด้วยด้วยแบบกราฟเนี่ยจะปลูกได้หนาครับแล้วก็แผลเป็นจะน้อยเนื่องด้วยคุณหมอจะใช้เข็มที่มันเล็กเวลาปลูกเนี่ยจะทำให้กราฟดูเป็นธรรมชาติครับถ้าสนใจเทคนิคนี้ก็คือก็มาที่เกศาคลินิกครับตอนนี้ปลูกไปสองสัปดาห์แล้วครับหลังปลูกนี่คือจะรู้สึกชาๆครับจะเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาพอหลังจากปลูกนี่คือก็ไม่มีอาการเจ็บเลยครับผมก็ไม่ต้องพักฟื้นอะไรมากครับประมาณวันสองวันก็คือหลังจากนั้นก็ทำงานได้ปกติเลยครับก็พอใจครับก็คือมีกรอบหน้าชัดเจนขึ้นผมก็คือรู้สึกว่ามันหนาขึ้นเนี่ยครับผมถ้ารู้สึกมีปัญหาผมบางหรือผมร่วงรู้สึกมีหัวล้านเนี่ยครับอยากให้มาปรึกษาคุณหมอที่คลินิกที่เกศาคลินิกก่อนครับผม